คุณแม่หนูน้อยพรานุสรณ์ชาติกำเนิด เกิดเมื่อวันศุกร์เดือนกายนพุทธศักราช 2478 ณ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ท่านเป็นบุตรคนที่ 8 ของนางห้วยนิกับนายทงเสงแซ่ตั้ง คุณแม่หนูน้อย ท่านเป็นคนขยันตั้งแต่เด็ก รักการค้าขาย แม้จะได้กำไรเพียงเล็กน้อย แต่ท่านก็ทำด้วยความสุข ท่านทำมาอย่างสม่ำเสมอ ท่านไม่เคยนิ่งเฉย คณะแพทย์ได้ทำการรักษาอย่างเต็มความสามารถ จนในที่สุด ท่านก็ได้สิ้นอายุขัยสิ้นลมจากลูกหลานของท่านไปด้วยอาการอันสงบ เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2562 เวลา 14:27 น.สิริอายุได้ 84 ปี การจากไปของท่านในครั้งนี้ ยังความเศร้าโศกเสียใจ ให้แก่ผู้อยู่เบื้องหลังกับลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง นายเกรียงศักดิ์ พานุสรณ์เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2502 ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของคุณพ่อไพรัตน์ พานุสรณ์กับคุณแม่หนูน้อย พานุสรณ์ผู้วายชน มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด 9 คน อุปนิสัยของท่าน นายเกรียงศักดิ์ พานุสรณ์เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนใจดี มีน้ำใจ คุยสนุก พูดเพราะกับทุกคน วางตนเหมาะสม ขยันขันแข็ง มีความรับผิดชอบต่องาน ตรงต่อเวลา ตั้งใจทำงาน ท่านเป็นที่เคารพนับถือ รักใคร่ไว้วางใจของเพื่อนร่วมงาน และคนในครอบครัวญาติพี่น้องทุกคน วาระสุดท้ายของชีวิต ราวเดือนสิงหาคม 2560 นายเกรียงศักดิ์ พานุสรณ์เป็นไข้มีอาการไอเรื้อรัง จนถึงเดือนธันวาคม 2560 ได้เข้ารับการรักษาโดยการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ พบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง จึงเข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ และส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นในปี 2561 โดยคณะแพทย์ใช้วิธีรักษาโดยใช้ยาเคมีบำบัดและการฉายแสงเรื่อยมา จนถึงเดือนมีนาคม 2562 ท่านเข้ารับการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิด จนถึงวันที่ 8 เมษายน 2562 ในช่วงเช้าตรู่ มีอาการไข้สูง หายใจเร็ว ความดันต่ำ และมีอาการทรุดลงอย่างรวดเร็วจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือด และภาวะแทรกซ้อนหลายอย่าง จากนั้นคณะแพทย์ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ก็ได้ทำการ รักษาโดยให้ยาและทำการรักษาอย่างสุดกำลังความสามารถ นายเกรียงศักดิ์ พานุสรณ์ยังไม่มีอาการดีขึ้น และสุดท้าย ท่านก็ได้สิ้นอายุขัยจากญาติพี่น้องของท่านไปด้วยอาการอันสงบ เวลา 22:28 น.ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น สิริอายุได้ 60 ปี การจากไปของท่านในครั้งนี้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้แก่บุตร ภรรยาธิดาและญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง